สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะครับเคนพาทุกคนมาที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับทุกคนซึ่งเคนจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศนะครับของงาน New Season Welcome Membership X R U Academic นะครับซึ่งเป็นโครงการที่จัดขึ้นโดยสโมสรนักศึกษานะครับร่วมกับทางมหาวิทยาลัยรังสิตก็คือเป็น
Wow.
feel เหมือนแบบว่างานเปิดโลกกิจกรรมอะครับทุกคนต้อนรับน้องๆเฟรชชี่แล้วก็นักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตทุกคนที่มาเรียนกันในช่วงเดือนแรกนะครับของสัปดาห์เอ้ยของสัปดาห์วะของเทอมนะครับซึ่งก็บรรยากาศมันก็จะมีต่างๆนานานะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตลาดนัดนะครับหรือว่าบูธกิจกรรมของสโมสรนักศึกษาหรือว่าของชมรมนั่นเองครับที่จะมาเปิดบูธประชาสัมพันธ์ต่างๆซึ่งวันนี้จะไปเยี่ยมน้องครับเพราะว่าน้องก็คือเปิดชมรมด้วยแล้วก็มีน้องๆสโมสรด้วยครับที่จะไปเปิดรับสมัครน้องๆคณะกรรมการสโมนะครับยังไงก็เดี๋ยวไปเยี่ยมกันฮะไปดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงครับซึ่งตอนเนี้ยมืดฉ่ำนะครับอาถรรพ์สุดๆเวลาจัดงานนะครับแบบฝนชอบมาฉ่ำเดี๋ยวไปดูกันค่ะไป นี่บูธสโมสรนะครับ ใช่ไหมวะใช่แหละ สวัสดีครับอันนี้อันหน่อยสวยงามนี่ กี่ล้านละคะคนสมัคร เออเออเอาหน่อยนี่นะครับบรรยากาศ บูธชมรมแล้วก็บูธสโมสรนะครับ นี่ ถึงเถาวัลย์พันเกลียวที่เลี้ยวรถอะฮะ ช่ำธุรกิจเป็นไงคะ ไอ้วอล์กช่ำครับวิอันนี้ อัจฉริยะปะเนี่ยช่ำ นี่ฮะ บูธชมรมของเรา คอนเทนต์ช่ำ อันนี้จะเป็นเวทีนะคะทุกคนของกิจกรรมซึ่ง น้องๆสโมสรนักศึกษาของเรานะครับกำลังรันกิจกรรมกันอยู่ ยังไงคะน้องไข่มด เออซื้อเห็ดรอเลยค่ะไม่พอแน่นอนดูจากสถานการณ์นะครับ สวัสดีค่ะ
กี่โมงคะ มาเร็วค่ะ
นี่สู้ๆนะคะ คนครับคือโดนแซวฉ่ำนะคะคือ Made in รังสิตสนับสนุนไซส์เสื้อตัวใหม่ได้นะครับอยากได้ใหญ่กว่านี้ <laughs> นี่ฮะอันนี้คือมานั่งหน้าเวทีเลยนะครับ มารอเชียร์น้องๆ run stage นี่ ฉ่ำฉ่ำ อันนี้ไปไหนคะเนี่ย
เอาไหมครับเกี๊ยวทอด
ฉันซื้อหลายชุดอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะ
เอาไหมจะได้บอกน้องเลย
อย่าเพิ่งแป๊บนึงอุ้ยเปียกเปียก
เดี๋ยวสั่งให้สามชุด
ขายคือขายดีเหรอ
จะหมดแล้วค่ะวันเนี้ย
เอามาเอามาชุดชุดก่อนก็ได้
บาร์บีคิวหรือชีสครับ
เอาชีสก็ได้ค่ะเออนี่นะคะเทสตัวอย่างของนักศึกษาที่ไม่หยุดพัฒนานะครับทุกคน เป็นอุบสองสโมก็คือไม่พอนะคะปีนี้ก็มาทำเป็นประธานชมรมอีกฉ่ำมาก support เสมอนะคะ
อาร์ตทอยค่ะ
อ่า น่ารักมาก อ่า ทำดีทำดีอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เรา เราจะเวฟกันอยู่ไหม อยากเวฟไหม
เอออะ
ไม่เอานะไม่เวฟไม่เวฟโอเคงั้นสุดท้ายครับที่ได้มาแบ่งปันความรู้ดีๆกับน้องๆหวังว่าน้องๆจะสามารถ
เขาบอกว่าขอบคุณน้องๆที่น่ารัก คือเขินเลยน้องๆที่น่ารัก
น้องๆนะครับแล้วก็พบกันใหม่นะครับกับ Freshie เอฟเอ
เออ
คิว ในโอกาสหน้าครับขอบคุณครับ
เย้ น่ารักมาก
เสียงให้กับพี่หมอตังกับพี่ปีอีกทีได้ไหมคะ
อ่า
แจกค่ะแจก
ขอบคุณนะคะ
เราไม่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่
ใจดีอย่างยูสโตนะครับผม
นะครับ
นี้นะคะบริเวณบูธ
น้องๆพิธีกรจากสโมสรนักศึกษา
ชมรมนะคะที่น่าสนใจนะคะถึง
คือนอกจากจะน่ารักและหล่อแล้วเนี่ยความสามารถยังครบครันมากๆเอออุ้ยรับสมัครอยู่นะครับ
ยี่สิบชมรมเลยนะคะแล้วก็ เต็นท์ แดงๆของเรานะคะเราก็
มาทำงานกับพี่ที่น่ารักแบบนี้
กิจกรรมชมรม
งานสบายๆนะคะ นี่พี่ชิโน่มาแล้ว
ของรางวัลได้ที่บูธสโม
เพราะว่าเราเนี่ยมีของรางวัลพิเศษนะคะไปมอบ
ว้าวพี่ชิโน่นะคะ ดังเพลงอันนี้จากฉันคนเดิม เออ
นะคะแล้วก็บูธที่จะออกของมหาวิทยาลัยรังสิตเลยนะคะ
สีรักไม่เป็นอ่ะเออ
แล้วอยากเลิกโสดไหมคะ
ถ้าอยากเลือกโสดนะครับ ไปเล่นอินสตาแกรม
ไมกี้สอง
ไมกี้สองปะคะเนี่ย คุณชายอะไรดีเนี่ย
พันห้าค่ะ
อันนี้ หมื่นทหารเอกเลยค่ะ อันเนี้ยยศอะ สาวไปไหนคะ
มีตรงนี้ละค่ะ
เออสู้ๆนะ ยิ่งคือค่ะ อันนี้เปิดเผื่อแอร์ให้พี่ชิโน่หรือเปล่าคะเนี่ย support ศิลปินสุดๆ น้องสาวฉันเนี่ย
เสียงก็หล่อคนก็หล่อนะคะ
จริง
เดี๋ยว
ส่วนใหญ่ผมจะลงงานใน ไอ จี นะครับ Chino Siciliano นะครับ
อ่า
เป็นช่องทางการติดต่อนะคะขออีกทีชัดๆได้ไหมคะว่าชื่ออะไรนะคะ
เอ่อ ไอ จี นะครับ ชื่อว่า Chino Siciliano นะครับ
อ่าเก๋มากชื่อไอจีอ่ะ
อย่าลืมไป follow
ถ้าอยากเล่นก็สามารถหลังไมค์ได้
เออ
หลังไมค์ได้นะคะเพราะพี่ชิโน่เขา
อะไรเรียนโน่เรียนโน่
พูดถึงความรู้สึก
ชื่อไอจีชื่อไอจี
สักนิดได้ไหมคะ
ซิล ซิลเลียเลียเลียโน่ นี่ก็ขายช่ำเลยค่ะ ถึงเถาวันที่พันเกี้ยวเทียวเฮลน่ะเทียว อ่า ขายถูกมาก
ชื่อร้านอะไรคะบอกเขาไป
ชุดละสามสิบใช่ไหมคะน้องสาว
เร็วบอกเขาไปเกสเพื่อนไม่เป็นด้วย
เออ
ต้องไปฝึกนะพรุ่งนี้เอาใหม่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้หนูแก้ตัวเก่งมาก
หนึ่งชุด หนึ่งชุดกี่ชิ้น
หนึ่งชุดมีเจ็ดชิ้นค่ะแต่ว่าให้จริงๆห้าชิ้น
เอ อ อ่ะเอ้าแรงมาก ไม่ได้นะคะ อาจารย์ตอนบอกว่าชมรมนี้คัดหน้าตาตั้งแต่ ตั้งแต่อาจารย์ที่ปรึกษาแล้วนี่ ก็หล่อจริงไม่ไม่ปฏิเสธนะคะ ความหล่อความสวยเนี่ย เนี่ย ระดับเนี้ยอ่า รอจนโสด หล่อจนโสด เข้าได้ครับ เข้าได้ อ่า นี่กางเกง อาร์ เอส ยู เดี๋ยวมาเดี๋ยวไข่ ฉ่ำมาก หมดสต็อกหมดล็อกยังคะ เออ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  นี่ ฉ่ำมาก อายเขาสวัสดีครับ หมดยังคะ อ่า กางเกงหมดล็อกแล้วค่ะ หมดล็อกขายดีเกิน อาร์ เอส ยู นะคะ อาร์ ยู Academic Week นะครับ หรือว่า New Season Welcome Membership ของเรานะคะ นี่บรรยากาศตลาดนัดนะครับ ฉ่ำมากคนเริ่มเยอะแล้วนะครับ ปีนี้เด็กมอรังสิตเยอะมาก เป็นล้าน ถูก
อะไรกันบ้างเอ่ย
นี่แท้
คือชมรมของพวกผมเนี่ยเป็นชมรมที่เพิ่งก่อตั้งใหม่
ไม่เป็นไรครับด้วยนะ แล้วเท่า
มีอุดมการณ์ที่ชัดเจนนะครับ
เอออุ้ยน้องพี่หล่อมาก
คือน้องๆคนไหนเนี่ยที่มีความคิดมีไอเดียที่แบบเจ๋งๆแบบสามารถเปลี่ยนโลกได้เนี่ย
เออเออ
สามารถมาร่วมโครงการกับพวกเราได้นะครับเพราะพวกเราเนี่ยมีบุคลากร
จริงไหมคะ
จริงค่ะ จริงจริงจริง
จริง
confirm
รวบรวมหลากหลายคณะนี่ว่าประธานประธานนะ
เด็กออกแบบ
เออ
น้องๆคนไหนเนี่ยที่อยากแบบมาร่วมงานกับพวกพี่มีไอเดียเจ๋งๆนะครับมาได้เลยครับพวกพี่ไม่กัดแน่นอน
เออ
และสุดท้ายนะครับผมอยากจะขอนำเสนอร้านเกี๊ยวทอดสุดอร่อยของผม
เออ
สำหรับใครที่อยากสนับสนุนนะครับมาได้เลยครับร้านเถาวัลย์พันเกี๊ยวนะครับอยู่ตรงหน้าโรงเรียนครับผมเกี๊ยวราคาสามสิบบาท
เออ หมดแล้วหมดแล้ว
หมดพรุ่งนี้มาได้นะครับวันนี้หมดพรุ่งนี้
เอ อ
อย่าลืมนะครับมาเจอกันนะครับขอบคุณครับ
เออ
ทางฝั่งนี้มีแต่คนหน้าตาดี
จริงไหม จริงไหม นี่ครับกิจกรรมของชมรมนะครับ ก็คือตั้งคู่กันไปเลยสิครับ นี่ มันมาก ตำ เลิศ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  นี่ฮะ เขินอ่ะ
สนุกมาก
อ่า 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 และ อ่า สนุกมาก อันนี้เน้นเสียงได้ปะ
เชื่อว่าสนุกจริง
ขอบคุณค่ะ
อยากจะเอ่อกล่าวความรู้สึกหรือว่าอยากจะฝากบอกอะไรไหมคะในฐานะที่เราเป็นนายกสโมสรนักศึกษาปีหก
เอาซะที่กรีดไปเขินเลยนะครับแนะนำขนาดนี้ก็ยังไงฝากพี่น้องชาวรังสิตทุกๆคนนะครับกับกิจกรรมนะครับตลอดทั้งปีการศึกษาของมหาวิทยาลัยรังสิตของเรานะครับจัดเต็มครบสนุกสุดปังอย่างแน่นอนนะครับร่วมเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับกับมหาวิทยาลัยรังสิตรวมถึงสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตของเรานะครับปีนี้ก็ยิ่งใหญ่และก็เติบโตเรื่อยๆเลยสำหรับครอบครัวของเรานะครับก็สามารถ
ไหนขอเสียงสนุกมากอีกทีได้ไหมคะ
สนุกมาก คือแบบเสียงกรี๊ดตั้งแต่หายไปตั้งแต่วันปฐมนิเทศแล้ว <laughs> ขอบคุณครับ วอล์กวีควอล์กวีคพิธีกร ประธาน พี อาร์ ถือวอฉ่ำเลยนะคะเออสู้ๆฮะสโมสรตรงเต็นท์นู้นก็คือเปิดรับสมัครฉ่ำนะคะ ว้าว ขายยังไงคะ
ขายแท่งละยี่สิบบาทค่ะสโมสรแรกมีสิทธิ์สุ่มแบบกล่องปริศนาค่ะซึ่งในนั้นก็มี
เอ อ
สิ่งแบบรางวัลมากมายให้ทุกคนได้ลุ้นกันนะคะมากันเยอะๆนะคะ
เออเห็น อะไรนะตุ๊กตาอะไรนะที่ดัน
ลาบูบู
ลาบูบงลาบูบูนะฮะ
ได้ไหมไม่รู้ค่ะแต่หนูก็อยากได้
<laughs> มาอุดหนุนกันได้นะครับนี่ไอติมนะครับทุกคนไปสนับสนุนแล้วก็อุดหนุนชมรมได้นะครับ อร่อยมากแต่ยังไม่ได้กินนะแต่อร่อยละแต่อร่อยแน่นอนฮะไปอุดหนุนกันได้ครับ พิงคือพิงคือขึ้นไปทำอะไรบนนั้น <laughs> เหมือนพิงคือมาก ดีมาก อันนี้รู้จักคำว่าเหนื่อยกันไหมคะเนี่ย ผู้ใหญ่ใจดีของเรา เลี้ยงไอติมน้องๆนี่วาสนาบุญปากนะครับพี่ตั้มครับแท่งที่สิบแล้วเนี่ย แท่งที่สิบ อุ๊ย ติดปากนี่ครับสุ่มลาบูบู อ่า เอาเอกเอาเอก เออเอาเอกเอาเอก อ่า ว้ายอุ้ยเสียงหายแล้วอ่ะ
นายกสโมสรด้วยนะครับผม
อ่า
ก็
เอากิฟกิฟ
ดีๆนะครับ จากทางสโมสรนักศึกษาที่เป็นมิตรกันอย่างยาวนาน
อ่า นี่รักแรกพบนะครับ
ที่ฉันเป็นจากวันนั้น หัวใจรู้สึก
อ๋อยังไม่ได้แกะ
เออ ว้าว secret secret น่ารักเหมือน
หน้างอนน่ะหน้างอน
เออแต่ยังเห็นหน้าเออ
เป็นน้องช้างมีงวง
น่ารักอ่ะ
เอาใส่เอาใส่นี่หน่อย อะไร เอามา
เหมาะเหมาะกับพี่กิ๊กพี่ตั้มมาก อุ้ยหนูว่าพ่อลูก เฟอร์บี้นะเนี่ย แมนมากแมนมาก อ่า
สมัครสโมสรนักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เลยนะครับ
ใบสมัครอยู่ไหนคะเนี่ย
ไปเปิดที่เพจเอา
สมัครอะไรได้บ้างอะคะ
เออช่ำช่ำน้องๆใหญ่ขึ้นทุกปีใหญ่ขึ้นทุกปีครอบครัวเราใหญ่ขึ้นทุกปีนะครับ นี่หน้าตาดีขึ้นทุกคนเลยฮะ ยกเว้นรุ่นพี่นายกนะคะหนู แก้บนช่ำกินให้เป็นสิริมงคลนะคะ ดีใจด้วยครับไปละบ๊ายบาย มาเยี่ยมบ้านนะคะเออมาเยี่ยมครอบครัว
สวัสดีค่ะ
นี่บ้านที่อบอุ่น จริง walk walk เส้นทางสู่ดวงดาว นะครับ ธุรกิจพันล้านเริ่มละ มาซื้อวัตถุดิบเพิ่มนะครับ เพื่อทำการขายในอีกสองวันที่กำลังจะถึง ช่ำ
ก็วันนี้เขาขายหมด
วันนี้เขาขายหมดนะเหมาเลยไหมล่ะคะเห็นเข็มทองที่วางอยู่ตรงเนี้ย
เขาอยากกินเห็ด
อืม คือไม่หมดได้ยังไงอ่ะ ปืนปืนจี้เอวกูแล้วอ่ะบังคับซื้ออ่ะ เยี่ยมจำลองฮะ ตัวเป็นๆ นี่อควาเรียมอ่ะอควาเรียม ซิทคอมจริงๆ จะสแกนแท้ๆอยู่แล้ว แบตหมด กูสภาพ
ทุกอย่างอยู่ในช่วงไม่ได้ตั้งใจ
เออ เอาหน่อย เอาหน่อย
มันเป็นเหตุสุดวิสัย
อืม วิสัยบ่อยไปหน่อยอันนี้ ไม่ลืมก็แบตหมดแม่นี่ ธุรกิจพันล้านนะฮะคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ เกษตร รังสิตแฟร์นะครับ ซึ่งมาหาอะไรกินกันนะครับทุกคน อันนี้แวะซื้อ นี่ซูชิแซลมอนนะครับที่แมคโครมาก็เลยเอามากิน
Wow.
แล้วก็สั่งดักแด้มาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมากินขนมจีนตีนไก่กันฮะทุกคนนี่ฉ่ำฮะ เดี๋ยว insert บรรยากาศให้ทุกคนดูกันครับไป